สี่อย่างแรกคือดู มีสติไว้กับกายนะสี่สี่สี่อันแรกเนี่ย สี่สี่อันที่สองเนี่ย ตั้งแต่ รู้พร้อมเฉพาะปีติ รู้พร้อมเฉพาะสุข รู้พร้อมเฉพาะจิตตสังขารทำจิตตสังขารให้ระงับเนี่ย อันนี้เป็นเวทนานุปัสสนา มีสติไว้อยู่กับเวทนา พูดง่ายๆแล้วสี่สี่อันต่อไปก็ รู้พร้อม เฉพาะจิต ทำจิตให้ปาโมทย์ ทำจิตให้ตั้งมั่นทำจิตให้คลายสี่อันนี้เรียกว่า จิตตานุปัสสนามีมีสติอยู่กับจิต รู้จิต สี่อันต่อไปก็เป็นธรรมานุปัสสนาตั้งแต่ตามเห็น ความไม่เที่ยง ตามเห็นความจางคายตามเห็นความดับไม่เหลือ ตามเห็นความสลัดคืนเนี่ยเป็นธรรมานุปัสสนา เนี่ย เพราะว่า อานาปานสติมันจะรวบเอาทั้งสติปัฏฐาน สติปัฏฐานก็กายเวทนาจิตธรรม เหมือนกัน อานาปานสตินี่ จะรวบเอาทั้งโพชฌงค์ ทั้งโพชฌงค์ทั้งพละห้าอินทรีย์ห้า ธรรมประธานสี่ แล้วก็อิทธิบาทสี่ ถ้าทำอานาปานสติอันเดียวเนี่ยพวกนี้ก็จะเกิดขึ้นตามมาเลย